สิเฮามาตามต่อลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์เฮาเขาเด้ เลขเด่นเนาะ แต่ว่าเลขเด่นวิ่งรูดนี่มันโอเคซุมื้ออยู่เด้ FC ไปพอสองเงินก็มา นี่คือมาที่เป็นแนวทางให้ FC เฮาได้ ไปหมุนเนาะ จับตัวเด่น หลายท่านหลายจานใส่กัน ท่านบ่มักเซียนซาอุก็ ตัวเด่นไปวิ่งรูดก็ได้ละ เอาขอ FC เฮาโชคหมานนำกันเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้แน่ กดให้แน่นิ้วโป้งนะ เอาสิได้เด้ FC มือจะหนึ่งก็ลงเผื่อมันจะลงก็ลงไว้ ขึ้นอยู่กับงานเนาะ งานหลายพักนี้ เอา FC เฮาโชคดีมันๆเด้อ